ทอดกากหมูด้วยพี่น้องกระาต่ำคำสัญญาเนาะคะ่ะว่ายำทอดสิมาเผ็ดให้เบิ่งทอดในหมอนใหญ่นี่ว่ายำเปิดยงไม่จะดินใส่ได้วัดเพลือนจะชุยกระจายนี่พี่น้อง,องเห็นบ่จ้ะ อยู่เมืองไทยเข้าให้งายด้วพี่น้องเห็ดกากหมูนี่แดดมันดีบางหอบตากสองแดดก็เลยทอดแล้วค่อยว่าอันนี้ข่อยเร่งไฟสุดๆเลยพี่น้อง คอยเปิดไฟลอยหาซิมมันก็เลยแห้งเร็วนะ่ะก็เลยเดี๋ยวมาถอดห้เบิบ้งมือหนีเลยก้อน่านี่ก็เทดคลิปหันเทดต้มไปแล้วเนะาะยกออก่อกงมันใหม่ ใส่หวดเข่าเลยพี่น้องห,ยหอยล่องกระดาษจักมันไว้กลางล่างละไปทอดขายเนาะมาออื่นมืาเพื่อใลูกค้าเพิ่นสิมาเอานะพี่น้องหอยก็เลยงแดงเพิ่คขาย ก็ไปเมืองไทยขอสีไปซื้อนัองหมูมาหั่นตากแดดไว้ได้นังหมูแห้งมากมาเก็บไว้เอามาทอดกินอยู่นี่ตากหวานเท่าดีพี่น้องไม่ว่เปิงครับไปตากแดด Mä lähtee niiden mukaan. Näin voi olla vastuussa. Sä oot vauva, lapsi. นีคอยออกมาจากเตาเนาะมันเกาะกันเป็นเป็นแผ่นคอยดึงออกที่เราที่ละอันที่ละอันมันติดกันแบบนี้นะพี่น้องคอยดึงออกเพราะว่าถาดมันหน่อยเนาะคอยก็ใสแบบซ้อนๆกันฟูดีดีพี่น้องเดินคันว่านังมันแห้งดีมันคันว่านังมันแห่งมันสิฟูดีเลยค่ะ มันบ่อจะอืมขนมนขน,นงมันบ่อแห้งถ้าทอดทอดไปแล้วไม่เสถียทอดนี่ต้องไฟไฟแห้งเด้อบ่ต้องทิ้งจะแห้งจนใหม่นะคะแห้งพอดีขั่นไฟอ่อนเกินไฟอ่อนเกินมันบ่อฟูพิเ็นแห้งกาดหมแูแข็ง ไฟแห้งจุดน้อยหนึ่งบรรดาห้าวเค่เดไดเห็ดจินเองพี่น้องเลอซื้อเอาง่ายๆเนาะยูนี่เห็ดเองก็ชาค่ยังยูนี่เก่งแห้งหลายพี่น้องเก่งติดเก่งหลายอย่างเลยเรียนรู้ชีวิตด้วตัวเอง ส่วเสียบขนาดเล็กค่อยขยันเท็่อยมาเทขึนหรอเแน้ำกิ่นเอาหารข้าวนี่ค่มาเ็ดจะโ้งหวานนี่สซ้ำใดวะค่อยมักอู่ดีดีบังดีสุ ก็ไดอยู่เมืองไทยไปหาเส็ดกินเด้อพี่น้องเด้อบ้านเท่าแดดหอนแหงเดือนเมษาแหงหอนคักตากแดดเดียวก็ได้ทอดแล้วมั้งสบายนะตากเมืดมือน่ะแดดเดียวก็ได้ทอดแล้วเพราะว่าเดือนเมษาหนีไม่หอนแหงเสียดายไปเมืองไทยรอบที่แล้วข่ะป่ได้คือคอ รอบนานี <Pierre. S 2> <Liverpool. S 1> ่แหละพี่น้องตากมาหลายๆเลยขอดนิ้วเหลืองนมดสักหน่อยคนมากินแบบิ้เหลืองนจักหน่อยมันมีเป็นสีสันเช้าไรเพราะเป็นเกษบ เกาเฮื cues, HD, to to. ่อมใหม่นห่อนแห้งๆวะเปิดระดับซีระดับหาก็ห่อนเลยย่บานหลังเก่าเหล็กโคกโอ้ดีขนาดเลยทีเนียวเอาตองค่อยเบิ่งนเนาะอันใดมันที่น้ำมันมันก็จมหนัง หนังมันก็จมลงน้ำมันนะเข้ากดกดเอากดให้มันจมหนังมันจีได้ฟูกล่าว่ามันก็จมมันก็ถึงน้ำมันหนังมันบังฟูพี่น้องอย่าลืมว่าไฟนี่ต้องห่อนระดับนึงล่ะห่อนจักน่อยล่ะไฟอ่ะขันไฟอ่อนหลายมันบ่งฟูนะคะคุณยายู่บานซื้อๆบมีหยังเผ็ดก็ลร่องเห็ดเบิ่งนเด้อพี่น้อง เตความลูกแต่ของแสบนะ้ำต้องไปหาสื่อเขาสื่อหมูมาสองโลสามโลก็ถอดได้าาหมูต่างหากมันฟู งงดััวันมิซิโซอานี่สื่อเปิดดังแค่ข้ามาดาคนว่าเด็กนลองเพลงคือ เราภาษาพีนแลนก็บ่ค่อยแข็งแรงปายในดอกพี่น้องเขารู้เรื่องอยู่คุยกันกับแฟสองคนคุยกับผู้อื่นก็รู้แน่บ่รู้แน่ฮัตเฝ้าเอาฮัตจะคล้องเองไปโรงเรียนก็บ่ค่อยรู้เรื่องปายในดอกครูเพิ่นสอนลัด คนสอนฝ่าวดเพราะว่าคอนอพยคนี่ก็เุยอพยคมันหาไม่เลยก็ดีเพราะว่าคนอพยคมันมากหลายเขาเอามาลงบ่มีโรงเรียงเขาขเขาก็ทยอยเอาคอนเกาออกแต่เอาคอนอพยใไม่มาเลียนันสินะพี่น้องเขาก็เลยสอนแบบหลวบๆเอาข่อยก็เลยว่าค่อยหล้เรื่องข่อยซ้อนเจา้างเองตัว ฮัรดคุยฮัรเดวาเอาเอาน้ำขัวน้ำมือไปาสั่นมันจะเลยเป็นข้อใดซาฟินมันง่าเเาอันเววเเว,เวกับเขียนหรือบางทีกับตางกัน,กนเขียนอีกอย่างนึงงบอาไปอย่างนึ่งสินะพี่น้องอืมอืมต้ติดกัน อันนี้แข็งท่านดีปันได้ดวลยนี่หนังยังนิ่มอยู่เลยข่อนไปอยากอบโดนถ้าไปมันแข็งนองก็เลยอบแค่ okay. พอถอดพอถอด 大変、全然今、安くせえよ。 คือนตังค์ถ้ามันหลายให้ควันมันระบายออกผู้ด,ดีขนาดเลยอะพี่น้อง หนาที่แล้วสิ12กลัวหนาที่แล้วไปกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ที่คอ,อยทอดได้เห็น,นบ่เพราะมันเย็นกับสีไส์ถุงมาอื่นลูกคขาก็มาเอาเลยเนี้ยยูบานไปเห็ดกนิานด้อจ้ะขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย